สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตะมุตะมิกินเที่ยวนะคะจะพาไปจอดนอนฟรีค่ะ
อันนี้ถึงหน้า อ่างเก็บน้ำเสร็จต้องให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะทุกคนเหมือนทางเรานะคะ
ที่อ่างเก็บน้ำคลองสียัดฉะเชิงเทราค่ะ พอมาถึงหน้าอ่างเก็บน้ำคลองสียัดนะคะถ้าเราไปวันธรรมดานะคะ
จะมีขึ้นบันได ครัวเจ๊เอี้ยง
เขาจะปิดให้ทุกคนนะคะ
เจ๊ยง
เลี้ยวซ้ายค่ะ
ครัวอะไรนะ
แล้วขับไปตรงที่มีครัว3แม่ครัวเลยนะคะ จริงๆมีหลายครัวนะคะ ตามป้ายเลยนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามทางนะคะ ทุกคนไม่ใช่ตรงทางนะคะ
ข้างหน้าก็เป็นภูเขา
ขับตามโค้งตามทางไปนะคะ
ไหน
ขับไปจนถึงสุดเลยค่ะ
ลูกแล้วนะคะสังเกต
แล้วแท้งการประปานะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปค้างแรมในคืนนี้นะคะ
เดินก็ไม่ให้รถเข้า
เราขอแวะสักการะเจ้าพ่อเขากาก่อนนะคะ
ให้เดินเหรอ
เพื่อเป็นความเสริมสิริมงคลให้กับเรานะคะทุกคนค่ะ
เดินได้ ห้ามรถถูก
ไปดูเส้นทางกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วทีเนี้ยที่เขาไปไม่มีทางอ้อมเอาใช่ไหม
ต้องมาเส้นนี้แหละ
อ๋อ
ให้มาตรงการประปานะทุกคน เมื่อกี้เราหลงทางมาแล้วหนึ่ง <laughs> นี่แล้วก็เราก็ทำการขึ้นไป
ขึ้นไหวไม่ได้ถึงพระ
ขึ้นไหวไหมเนี่ยแอน
บาดเสียวดูข้างล่างเลย เนี่ยทางขึ้นเจ้าพ่อเดินขึ้นเอาแล้วกันนะ เนี่ยขึ้นชันแต่
เธอจะขึ้นไหวไหมล่ะ
กลัว
ไม่น่าจะไหวขึ้นบันไดตรงนี้ละกัน นี่จอดตรงนี้แล้วเธอก็ขึ้น โอ้โห ทุกคนดูข้างหน้าเราดูขึ้น สวยไหม เดี๋ยวเราจอดรถก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปนอนเราขอแวะไปไหว้เจ้าพ่อเขากาก่อนนะคะ
ทุกคนเรากำลังจะขึ้นไปไหว้เจ้าพ่อ
เราก็ขึ้นบันไดไปนะคะเนื่องจากว่าเรากลัวรถเราขึ้นไม่ไหวนะคะ
นะจ๊ะ ทางที่จะขึ้นไปนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนเดินขึ้นบันไดนะคะ ทุกคนไปไหว้เจ้าพ่อกันค่ะ
ระวังหอบ
เราก็พาทุกคนนะคะ เดินขึ้นบันไดไปนะคะ ทุกคนพอขึ้นบันไดไปถึงสุดเลยนะคะ ให้ทุกคนเลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็เดินตามทางขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นทางชันนะคะ ทุกคน เผอิญว่าเราน่ะอาจจะไม่มีแรงเดินขึ้นทางชันเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเดินไปก็หยุดๆหอบๆไปตามประสาเรานะคะ ทุกคนก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ พอ แอบมีพักนะคะ ทุกคนมีพักนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าไปเนี่ยเขาใกล้ที่จะปิดศาลแล้วนะคะ ประมาณเกือบที่เขาจะปิดแล้วนะคะ อีก10นาที เราก็พยายามเร่งสปีดสุดๆเลยนะคะ ยิ่งทำให้เราเหนื่อยขึ้นอีก บันไดขั้นแรกไปบันไดต่อด้วยบันไดอีกชั้นหนึ่งนะคะ ทุกคนก่อนถึงที่จะเดินถึงศาลเจ้าพ่อนะคะ ทุกคนก็เดินๆพักๆนะคะ นะคะ ทำไมหายเหนื่อยแล้วล่ะพอเดินขึ้นมา ที่ศาลเจ้าพ่อเขากานะคะ มีจำหน่ายธูปเทียนดอกไม้นะคะ ก็ชุดละ 20 บาทค่ะ ช่วงเวลานี้เราขอสักการะเจ้าพ่อก่อนนะคะ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศของศาลเจ้าพ่อมาให้ดูนะคะ เมื่อเรากลับเสร็จแล้วนะคะ เราก็ กำลังจะเดินทางกลับนะคะ ทุกคนดูมุมสิคะ มุมอ่างเก็บน้ำที่เราจะไปจอดนอนคืนนี้ สวยไหมคะ จากมุมจากวิวจุดชมวิวจากศาลเจ้าพ่อนะคะ ทุกคน ดูสิ สวยมากเลยทุกคน ไปค่ะ เราไปจอดนอนฟรีกันเลยค่ะ
ทำไมพอเดินขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยเมื่อกี้ทำไมเหมือนว่าเราจะมาถึง พอมาได้ไหว้แล้วก็หายเหนื่อย ซะงั้น นี่เรากำลังเดินลงนะคะ ไปค่ะอ๋อจะมีสมาชิกตามไปด้วยนะคะนะ
จากมุมที่เราจอดตรงบันไดข้างศาลเจ้าพ่อเขากานะคะ ก็ให้ขับตรงไปอีก 100 เมตรค่ะ จะมีทางเข้านะคะทุกคน ก็เข้าไปตามนะคะ จะมีป้ายอ่างเก็บน้ำสียัดนะคะ จะมีอาคารอยู่ด้านหน้า แล้วเราก็เลือกมุมได้เลยค่ะ ว่าเราจะจอดจุดตรงไหนนะคะ แต่เราอะชอบมุมตรงนี้นะคะ ซึ่งอาจจะไกลจากห้องน้ำ แต่ด้วยว่ารถของเราอะมีห้องน้ำนะคะ เราก็เลยจอดตรงนี้เลยนะคะ ขอเทควิวสวยๆนะคะ ในค่ำคืนนี้ค่ะ เราไปชมบรรยากาศจุดจอดนอนฟรีที่นี่กันนะคะ แดดร่มแล้ว
เป็นไงวันนี้
โอ้ยสวยอะ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ของอ่างเก็บน้ำคลองสียัดที่เราไปจอดนอนฟรีค่ะ ในคืนนี้ทุกคนอย่าอิจฉากันนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วทุกคนดู แสงสวยมาก เห็นข้างหลังเราไหมเฮ้ยไม่ใช่ พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำ ไม่ใช่ตกดินนะทุกคน แสงสวยไหม นี่เนาะ บรรยากาศดีมาก คนก็เริ่มทยอยมา เขาเรียกว่าอะไรมาปิกนิกกันแล้วนะคะทุกคน คนที่เราอยู่ก็จากแดดร้อนๆก็ตอนนี้ก็ แดดว่าสบายละ นะ ชมว่า นี่พระอาทิตย์กำลังตกน้ำ บรรยากาศแบบนี้นะคะวันนี้อย่าอิจฉาอีกแล้วล่ะ กับ เซตปิ้งย่าง บาร์บีคิวเล็กๆของเรา นี่นะคะวิวดูสิหลักล้าน
เดี๋ยว
มันชอบกิน เป็นนิดหน่อย
คืออะไร
มากินด้วยกัน
Yeah.
นอนเฝ้าแล้วหนึ่งตัว คนคืนนี้เราเหมาลาน เรามีลูกสมุนเต็มเลย เราให้กินไปแล้วหนึ่งกระปุกเล็กๆนี้ไฟสว่างมากนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าอยากให้มาน่ะอย่างที่บอกก็คือ ลองมีห้องน้ำตัวเองติดตัวมานะจะดีมากเลยจะได้ไม่ต้องแบบเดินไกลนี้นี่เองทุกคนเห็นไหม สว่างมาก เลือกจุดจอดที่ใกล้ไฟนะคะ และค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
จะเอ tent ได้แล้ว
นอนสบาย
อากาศเย็นไหม
เดินมาดูวิวดิ สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้นะคะตื่นมากับอากาศสดชื่นมากเลยนะคะสรุปว่าเราอยู่รอดปลอดภัยนะคะทุกคนจอดนอนฟรีเมื่อคืนเราก็ปิดประตูเรียบร้อยนะคะแต่ตอนเช้ามาสายๆเปิดหน้าต่างรับลมนะคะทุกคนเช้านี้ก็ขอเล่นกับน้องหมาก่อนนะคะทุกคนน้องหมาที่นี่ฉลาดดีนะคะแล้วเราก็ไปล้างไม้ล้างมือค่ะเพื่อเตรียมทำอาหารตอนเช้ากันค่ะ
ตัวนี้ฉลาด เขาชื่อจอมแย่งอาหาร โดน ตีบ่อย
เอามือเป็นด้วยนะ
เช้านี้ทานอะไรจ๊ะ นี่
ไข่แฝด
อุ้ยไข่แฝดแล้วก็มีอะไรนะ ขนมปังเอาโชว์ขนมปัง
ขนมปัง
แกะออกตอนนี้ก็ ขนมปังกับ ไข่ดาว
แฝด
แฟบ
ใส่คิ้ว
ใส่คิ้วด้วยนี่อันนี้นะคะ กับวิว ว้าวดูมีเพื่อนนอนอยู่ด้วย
องครักษ์พิทักษ์ได้เมื่อคืน มันยังได้กินคนละป้องแป้ง
สรุปนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ เมื่อคืนเราจอดนอนที่เขื่อนสียัดนะคะฉะเชิงเทราจะบอกว่าที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากทุกคนบรรยากาศดีมากก็คือสิ่งที่อยากให้เอามาก็คือทุกคนน่าจะมีห้องน้ำพกพาหรือห้องน้ำฉุกเฉินนิดนึงเพราะว่าห้องน้ำที่อยู่ตรงนู้นนะคะเราอยู่ด้านริมน้ำใช่ไหมคะแต่ห้องน้ำมาอยู่ไกลแล้วกลางคืนอาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะก็ถ้าสาย camping อะยังไงพวกเราก็ต้องมีห้องน้ำอยู่แล้วเนาะก็เป็น tent กระโจมห้องน้ำเล็กๆนะคะพกน้ำมาใช้ พกสุขามาใช้นะคะที่นี่นะคะแสงโซลาร์เซลล์อย่างนี้เลยค่ะสว่างมากมากจริงๆนะคะแล้วก็อะไรนะมีน้องหมามาคอยดูแลด้วยนะคะก็เพียงให้อาหารเขานิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน ก็เขาก็จะดูแลเราเป็นอย่างดีน้องหมาที่นี่ค่อนข้างที่ฉลาดด้วยนะคะสิ่งสำคัญมาเที่ยวธรรมชาติแบบนี้จอดนอนฟรีแบบนี้นะคะเขามีจุดทิ้งขยะค่ะทุกคนอย่าลืมเอาขยะ เก็บไปทิ้งลงถังนะคะหรือเอาออกไปทิ้งข้างนอกก็ได้นะคะแต่ตอนนี้นะคะเราขออนุญาตนะคะขับรถพาทุกคนนะคะไปดู ที่อาบน้ำหรือห้องสุขานะคะห้องอาบน้ำนะคะทุกคนก็ขับรถไปนะคะก็จะเห็นอาคาร ขาวๆทางที่เราเข้ามานั่นแหละค่ะทุกคนจะเป็นอาคารใหญ่ๆให้เราเลี้ยวขวานะคะหลังจากนั้นจอดด้านซ้ายมือเลยค่ะก็จะเจอห้องสุขานะคะ ห้องน้ำใหม่ๆเลยค่ะทุกคนมีจุดทิ้งขยะด้านหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวพาเขาไปดูห้องน้ำค่ะ
บริเวณหน้าห้องน้ำมีถังขยะเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ดูห้องน้ำน่ารักไหม มี
ช้างด้วย สีชมพูนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสีชมพูก่อนห้องน้ำผู้หญิงไปค่ะไปดูกัน โอ้ทุกคนห้องน้ำเยอะนะ ก็คืออาบน้ำได้ในตัวเลยนะคะ มีชักโครกนะคะ นี่ทุกห้องก็มีชักโครกหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็มีแบบนั่งยองๆมีแบบยองๆสองห้องนะคะ ด้านในอีกนะคะทุกคนนี่ก็คือตรงนี้ นี่ค่ะก็เป็นชักโครก
โอ้โห ห้องน้ำเยอะนะคะทุกคน สะอาดด้วย ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยละกัน
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคนเป็นห้องน้ำชายนะคะ ก็คล้ายๆห้องผู้หญิงเลยค่ะ ก็คือมีทั้งห้องที่เป็นชักโครกและห้องที่เป็นนั่งยองนะคะ พร้อม สายบัวอาบน้ำนะคะ ทุกคนแล้วก็มีโถปัสสาวะให้นะคะ ก็ห้องไม่ต่างกันเลยค่ะมีทั้ง6ห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะ ทุกคนก็สะดวกสบายนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะทุกคนว่าจะไปจอดนอนฟรีที่ไหนอีกนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเราจนจบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพียงกระป๋องละ 139 บาทเองค่ะ สเปรย์กันน้ำ นะคะ เราจะได้มีแรง มีกำลัง มีทุนในการพาไปเที่ยวต่อไปค่ะ
สเปรย์กันน้ำ BlockerT เมื่อพ่นลงที่วัสดุที่ต้องการปกป้องแล้วสามารถกันน้ำ กันโคลน กาแฟ น้ำหวาน สารเคมี ได้ทั้งหมด เปรียบเทียบเก้าอี้ camping ที่พ่นสเปรย์ ส่วนที่พ่นน้ำจากลิงเหมือนบนใบบัว มาทดสอบแบบโหดๆเลยก็แล้วกัน จุ่มทั้งตัวในทะเลไม่เปียกเลยใช่ไหมล่ะพ่นครั้งเดียวทนนานมากกว่า 12 เดือน ใช้ได้กับผ้า หนัง PVC โดยไม่มีผลกับผิววัสดุ จะใช้กับรองเท้า กระเป๋า หมวก tent อุปกรณ์ camping ได้หมด หาซื้อแล้วได้ที่ฟู้ดแลนด์ Lazada Shopee นะจ๊ะ